สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออนเช่นเคยนะคะ วันนี้วันหยุดเหมือนเดิมจ้ะ วันหยุดเท่านั้นที่จะได้ไลฟ์สด ถ้าไม่ใช่วันหยุดก็ไม่ได้ไลฟ์เพราะไม่มีเวลา มาทักทายสบัดสบายดีกันได้นะจ๊ะทุกคน ดิ้น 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 ดิ้นโผ เป็นอะไรไม่รู้ กินเผ็ดแล้วก็เป็นร้อนในอ่ะ สวัสดี สวัสดีศูนย์คน ไลฟ์สดวันนี้คนดูเยอะมาก ศูนย์คน สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ออนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนทำคลิปต่อไปนะคะ ไม่มีคนเข้ามาดูเลย ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ สวัสดีนะคะศูนย์คน <laughs> สวัสดีค่ะศูนย์คนค่ะ คุณคุยกับใคร ก็คุยอยู่คนเดียวอ่ะ <coughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ออนนำแหน่เด้อแล้วก็กด Subscribe ที่และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออันนั้นเนาะให้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของออน เราหรือเปล่า เราอ้วนขึ้นหรือเปล่า ศูนย์คนนะคะ ศูนย์คนนะคะ สี่นาทีผ่านไปก็ยังไม่มีใครเข้าดูอีกนะคะ ศูนย์เคย เออ ศูนย์คนเช่นเคย ไม่มีใครคุยกับเราเลยเหรอ สวัสดีทุกคน ถ้าไม่มีคนดูออนก็จะไปแล้วนะ ออนจะไปแล้วนะทุกคน ถ้าไม่เข้ามาดูออนไปแล้วนะ เหมือนบ้าพูดคนเดียว สวัสดีค่ะหนึ่งคนนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วทักทายคุยกันได้นะคะ ออนออกแล้ว ออกเร็วจังเลย ไม่คุยกับออนก่อนเหรอ หนึ่งคนสองคนก็ยังดี สวัสดีหนึ่งคนนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายได้นะคะ คอมเมนต์คุยกันได้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ออนด้วยนะคะ คนละหนึ่งไลค์ ออนง่วงนอนด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวไปนอนก่อน บ๊ายบาย